ใครที่อยากจะซื้อคอนโดนะครับเป็นยังไงอยู่แล้วรวยไหมอยู่แล้วดีไหมนะครับเรียกว่าซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะครับอยู่แล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเคล็ดลับฮวงจุ้ยห้าประการ ที่คุณรู้ก่อนซื้อคอนโด สวัสดีครับโหรเอกกูรูโหรครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเคล็ดลับของฮวงจุ้ยที่มีเทคนิคอยู่ห้าประการนะครับก่อนที่ใครที่อยากจะซื้อคอนโดนะครับช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงที่เป็นสิ่งที่ฮิตมากนะครับแล้วคนก็ซื้อมากโดยเฉพาะในคนทำงานนะครับที่อยู่ออฟฟิศต่างๆนะครับคอนโดเป็นสิ่งที่เรียกว่าซื้อแล้วนะครับก็ซื้อยาวไปเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับที่เราจะต้องดูในเรื่องของฮวงจุ้ยวันนี้นะครับโหรเอกจะมาแชร์ในเรื่องของฮวงจุ้ยที่มีอยู่ห้าเคล็ดลับด้วยกันนะครับนั่นก็คือประการที่หนึ่งนะครับก่อนที่คุณจะซื้อคอนโดคุณควรจะรู้ว่านะครับในบริเวณตัวตึกนั้นนะครับเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยในตัวตึกนั้นเนี่ยนะครับในอาณาบริเวณรอบของตัวตึกนั้นนะครับมีเสาไฟฟ้าไหมครับมีเสาไฟฟ้าแรงสูงไหมครับหรือมีหม้อแปลงที่มีไฟฟ้าแรงสูงหรือเปล่านะครับอยู่ในจุดตรงไหนนะครับอันนั้นคือข้อที่หนึ่งเลยนะครับที่สำคัญนะครับเพราะมันจะทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงหรือว่ามีหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงพวกนี้จะเจ็บจะป่วยจะไข้นะครับจะมีความเป็นไปนะครับอาจจะถึงขั้นตายจากกันไปเลยก็ได้โดยฉับพลันนะครับมีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราควรจะเช็คนะครับในคอนโดตรงนั้นประการที่สองนะครับก็คือเราจะต้องดูถึงดวงชะตาของเรานะครับเราจะต้องรู้ในดวงของเราที่คำนวณมาเป็นดวงไทยและดวงจีนนะครับเพื่อจะสัมพันธ์นะครับว่าดวงของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่นะครับกับคอนโดตรงนี้ได้เป็นยังไงอยู่แล้วรวยไหมอยู่แล้วดีไหมนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่คุณมีที่ปรึกษาฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็เรื่องของชัยภูมิไทยสามารถที่จะคำนวณให้คุณได้นะครับและทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะครับอยู่แล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยการงานโดดเด่นไปได้นั่นเองนะครับประการที่สามนะครับก็คือฮวงจุ้ยของตัวอาคารในห้องของคอนโดของคุณนั่นเองนะครับในอาคารห้องคอนโดของคุณนั่นเองนั้นก็คือว่าเราไม่ควรที่จะดูที่ประตูนะครับประตูทางเข้าของคอนโดนะครับแต่จุดสำคัญที่เป็นชี่สำคัญนะครับในคอนโดก็คือตัวบริเวณระเบียงนะครับระเบียงของคอนโดนั่นเองนะครับว่าระเบียงหันไปทางทิศไหนนะครับนั่นคือจุดรับลมจุดที่รับชี่นะครับจุดที่รับพลังงานดีๆทั้งหลายแหละเพราะห่วงก็แปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำนะครับเป็นสองสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่มีพลังงานในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้เป็นสิ่งมหัศจรรย์มนุษย์เราเลยจับห่วงและจุ้ยมาผสมผสานนั่นเองนะครับเพราะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับก็คือจุดที่เป็นระเบียงในทิศของระเบียงนะครับเป็นจุดที่ดีหรือเปล่านะครับรับพลังชี่มาได้เป็นยังไง นะครับประการที่สี่นะครับก็คือกระแสธาตุของเจ้าของของคอนโดนั่นเองนะครับว่าเรานั้นมีธาตุอะไรและเราต้องเสริมธาตุอะไรเข้าไปนะครับในดวงในฮวงจุ้ยนะครับในคอนโดตรงนั้นเมื่อเราเสริมธาตุได้ถูกต้องแล้วเกิดการ balance ครับในห้าธาตุด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟดินทองน้ำไม้นะครับในศาสตร์ของจีนนั่นเองนะครับเมื่อเรามีการคำนวณนะครับและเสริมธาตุให้ครบให้มัน balance กับดวงของเราแล้วเนี่ยนะครับแสดงว่าคอนโดนั้นนะครับก็จะเป็นคอนโดเสริมดวงของคุณครับทำให้เกิดโชคลาภเกิดความเป็นสิริมงคลนะครับเกิดความโชคดีแล้วก็ความเฮงเฮงเฮงมากยิ่งขึ้นไปได้ด้วยนะกันนะครับในประการสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของจุดตำแหน่งของห้องนอนนั่นเองครับห้องนอนในคอนโดของเรานะครับก็เป็นจุดสำคัญเราจะต้องคำนวณให้ได้นะครับดูให้ได้ว่าห้องนอนของเรานั้นควรจะเป็นธาตุอะไรนะครับแล้วอยู่ที่จุดไหนหันหัวเตียงนอนควรจะไปจุดไหนนะครับควรจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานนะครับเราได้รับการพักผ่อนชาร์จพลังอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้การหลับนอนของเราเนี่ยเป็นการหลับนอนที่ทำให้ได้พลังงานได้พลังชีที่ดีนั่นเองนะครับครับสำหรับห้าเคล็ดลับก่อนซื้อคอนโดนะครับสำหรับในเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วนะครับก็มีเคล็ดลับประมาณนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามในเพจโหรเอกกูรูโหรนั่นเองครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ